สวัสดีครับ ผมนายเสฎฐวุฒิ ปาปะเข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chonthicha Suwannahong นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาแนะนำหนังสือนะครับ ซึ่งหนังสือที่เราจะนำมาแนะนำวันนี้นะครับ มีชื่อว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนั่นเองครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ ได้รับการเรียบเรียงข้อมูลบางส่วนเนี่ยมาจากคู่มือการอบรมการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ สามสิบสอง ชั่วโมงครับ
โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการออกกำลังกายของผู้สูงวัย เนื่องจากการออกกำลังกายของผู้สูงวัยมีความสำคัญมาก ทำให้ร่างกายของผู้สูงวัยแข็งแรง
โดยหัวข้อข้างในนี่นะครับ ก็จะแบ่งเป็น ห้า หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับ คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ คือการออกกำลังกายแบบไหนที่เหมาะกับวัยสูงอายุนะครับ และหัวข้อต่อไปนะครับ เคล็ดลับการออกกำลังกาย หัวข้อต่อไปสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในการออกกำลังกาย และหัวข้อสุดท้ายนะครับ การบริหารร่างกายที่บ้านด้วยตนเองสำหรับใครที่สนใจจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์หรือว่าแอป E-Book โรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ได้เลยครับ
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always after Guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she.